เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้วันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 นะคะ ไปค่ายพระไตรปิฎก ครั้งที่ 39 ที่สวนป่านาบุญ3ปทุมธานีกลับมาได้อะไรบ้าง ได้นี้เลยนะคะ อันนี้เป็น แปลงผัก โคกพอเพียงนะคะ เป็นโคกแรกของเรานะคะที่กลับมา เนื่องจากว่าที่บ้านเนี่ยมันจะมี สัตว์นะคะ จาก บ้านอื่นนะคะ มันเข้ามาคุ้ยเขี่ยเราก็เลยใช้ ไม้ เล็กๆนะคะ คือกิ่งไม้ที่มันอยู่ ในบริเวณสวนของเราเนี่ยค่ะ ที่เรายังไม่ได้เคลียร์ เราเคลียร์มา ป้องกันไก่เขี่ยนะคะ แล้วก็มาทำโคกพอเพียง เอ้ยโคก ใช่โคกพอเพียงนะคะ โคกพอเพียงของเรานะคะ ด้วยการใช้อินทรีย์วัตถุนะคะ กิ่งไม้ใบไม้ที่เราตัดไอ้ที่รกๆตรงนี้แหละค่ะ ตัดรกๆแล้วก็เอามาวางไว้ข้างล่างนะคะ ชั้นล่างนี้ค่ะ ประมาณให้มันสูงหน่อยนะคะ เอา แล้วก็ชั้นล่างเนี่ยเรากำลังเพาะกิ่ง กระดุมเงินนะคะ ทั้งแปลงเลยค่ะ นะคะ เพาะกิ่งนี่นะคะเรากำลังวางกระดุมเงินนะคะ กระดุมเงิน ทำเมื่อวานนะคะ เท่าที่มีเวลาข้างบนเราจะใช้ watercress นะคะ แล้วก็ผักปราบนะคะ ผักปราบจะอยู่โซนนี้นะคะ ผักปราบดูนะคะ ถ้าผักอะไรแข็งแรงเขาก็จะออกมาจากกองฟางได้เอง อันนี้จะเป็น ดาวดอยนะคะ นี่จะเป็นโกศลนะคะ โกศลที่เราคิดว่าตายแล้วนะคะ คือเราก็เอาโกศลเป็นพี่เลี้ยงนะคะ เพราะยังไงเราก็เห็นว่าโกศลนี้เดินรากแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่ได้จากการไปเข้าค่ายพระไตรปิฎกครั้งที่ 39 ร่วม สร้างบ้านแปลงเมือง สร้างบ้านแปลงเมืองนะคะ รุ่นสร้างบ้านแปลงเมืองนะคะ วันนี้เรานำกลับมาทำที่บ้านของเรานะคะ เพื่อ บริหารจัดการนะคะ นี่นะคะ ไม่ต้องเอาไปทิ้งไหน เอามา เปลี่ยนสภาพนะคะ เดี๋ยวคอย ดูนะคะว่าเขาจะ เป็นยังไงนะคะ ที่นี่สุรินทร์นะคะ บ้านจิตอาสา สมาชิกพรรคสัมมาธิปไตย จังหวัดสุรินทร์ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ